ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ TMP TV จะทำทีมแข่งสักที ซึ่งผมก็ได้คัดตัวไว้แล้วทั้งหมด ทั้งมวล ห้า คน มันจะเป็นทีมที่เรียกได้ว่าเป็นอเวนเจอร์ของ ROV ก็ว่าได้ เราจะไม่ทำให้สิ้นเดือนเป็นเหมือนสิ้นใจอีก ซึ่งรายการหน้าเจอพวกเราแน่นอน เราจะมีเงินใช้แบบไม่หยุดยั้ง ซึ่งก่อนที่เราจะไปแข่งกันนะครับ ก็ต้องมาดูความพร้อมของสมาชิกแต่ละคนก่อน เรามาดูที่สมาชิกคนแรกของเราก่อนเลยนะครับ ผมว่านะ ทีมของเราคนอื่นๆอ่ะเขาพร้อมแน่นอน คุณเฟียสเออเพชรอะไรแบบเนี้ยพร้อมแน่นอนครับผม ที่สำคัญเลยคือไอเด็กต้นครับผมคุณผู้ชม ช่วงนี้ต้นเขาเป็นอะไรนะฮะ มีการตั้ง status ว่าขึ้นเขียงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์ดีกว่านะ ถึงกับแปลงเพศเลย <laughs> ไม่ใช่ เรามาดูดีกว่า ต่อต่อต่อ มีคนบอกว่าพักการมองจอยาวๆว้าเป็นไง จริงจังไปอีก ต้นจะตัดหำเหรออ๋อไม่มีหำครับผม โอเคครับผมก็จะมาบอกข่าวนิดนึงครับผมจะมาแจ้งข่าวเฉยๆนะ ใน YouTube นะครับผมยังลงคลิปปกติทุกวันเลยนะฮะ ต้นกำลังจะตัดไข่ครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์ให้ต้นหน่อยครับผม ก่อนที่เราจะไปชมการเล่นแบบเฮฮาสำหรับปาร์ตี้เราฮะ มันไม่เกิดเกิดขึ้นกับเรา
ใช่ต้องสาม
ต้องลด
เดี๋ยวสุดท้ายเราต้องขึ้นเว้ย
เฟียสอะ เจ็บช้ำมาทุกซีซั่นเว้ยไม่เคยได้อยู่คอนทุกซีซั่น
จริงปะเนี่ย
ซีซั่นที่แล้วเจฟเฟียสขึ้นคอนคนแรกของของทีม
ของทีมเนี่ย
อืมแล้วก็อยู่ได้ประมาณสัปดาห์หนึ่ง
<laughs> โดนเพื่อนทิ้งอ่ะ
แล้วก็ไหลลงมาอุ้ยเจอลูกอ่ะตัว
ตัวแม่งโกงจริง
<laughs>
แบนไม่ได้อะมันก็เนี่ยมันจะโอ้ถ้าให้มันถึงป้อมมาสองสองทีแตก
อืม
เวลเวลเวลห้าตีหกทีอะ
โบ๊ะโบ๊ะแตกอะไรวะ
สวัสดีครับ
ถ้าเวล สองก็ตีสองทีก็แตกละแต่เวลห้ามันตีหกทีอะ
เกมนี้เว้ย
สวัสดีครับ
เราจะมาคว้าดาวกันนะคุณผู้
มาก
ตอนนี้ต้องชนะแล้ว
ชมทุกคน
คนฟ้าฟ้าเปล่า
ตอนนี้ต้อง
คือคือถึงขั้นแกจับแพนด้านี่ไม่มีคำว่าแพ้ละจริง
ฟ้าเปล่า
จริงวะเนี่ย
อื้อหื
ๆเพลง
อ
เออเพชรเวทแดงแดงว่าง
เจ๊ปล่อยปล่อยปล่อยเจ๊ปล่อยแดงอ๋อมีต้นต้นโอเคต้น
ช่วยอยู่ไม่ไม่คลิปดันต้นมาช่วยเลยต้นมาช่วยเฟตตี้หน่อย เออเอามาเอามาเนียนๆมา
ตกใจนึกว่าแดงแล้วหา
ได้อยู่จ้ะ
ใช่ปะ
เออเนี่ย
ได้อยู่จ้ะได้อยู่จ้ะ
เออแล้วออกไปต้นออกไปโอเค
ไม่ต้องไปนะ เป็นดิบไม่ต้องไปนะสวยครับ
โอ้ยอย่างงี้
ลงมาลงมาเด็ก
หมดแรงหายไปไหนวะ
ไว้ใจเฟียสกระโดดหนี้กระโดดหนี้
รอดอยู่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 ขู่มันเฉย
ไปเดี๋ยวแฟดไปเดี๋ยวแฟดไปเดี๋ยวแฟดไป
ได้ โอเคถอยถอยถอย
เฟียสเฟียสจ้วงนะเฟียสจ้วงนะขอจ้วงทีหนึ่งจ้วงทีหนึ่งได้คิวเลย
สักหน่อยปะล่ะสักหน่อยปะล่ะสักหน่อยปะล่ะเจ๊มาเจ๊มาตัน
จ้วงจ้วงมันจ้วงมันจ้วงมัน
ได้ได้ได้
จับหน่อยจับจับตันจับตันจับตัน
จ้วงเลยจ้วงเลยจ้วงเลยเฟียส
จับตันจับตัน
จ้วงเลย
เอาเลยเลยมามามา
สวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยครับสวยครับสวยครับ
ยอด
ไอ้ยา
ไปเข้าป้อมเลยได้ป้อมเลยเนี่ยครึ่งหลอดก็ยังดี
ได้ได้ได้
เอ้ยลุกมากลับ
เข้าระวัง
เดี๋ยวนะครับผมมันผมไม่สี่ผมไม่สี่ผมขอกลับกลับ
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
ข้างล่างปล่อยมันอยู่อยู่กลางๆหน่อย
โอเคครับ ผมจะผมจะตั้งใจเล่นผมจะเป็นเด็กดี
ครับ
เฮ้ยเจ๊เจออะไรอ่ะ
เราจะนวดทาร่าอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเจ๊ลงมาล่างมา เวนไป
บอกเขาเฮ้ยมันอ๋อนึกว่ามันหลุดเฮ้ยโลกโลกระวังโลก
ไหนวะ
เอาแวนวะเอาแวน
ได้ปะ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 
เอาเลย
ได้ปะ
ครับ
สวยพี่สวยสวยพี่สวย
วางเอ้ยไปสามไปสามนะล่างลงมา
สวยพี่สวย สวยพี่สวยสวยพี่สวยถอยมา
ล่างลงมาสามนะ
นิกหนีเลย
เข้าป้อมก่อนเข้าป้อมก่อนนิกเข้าป้อมก่อนนิกตะขวามาเออสวย
เราไม่ตาย
ไปไปช่วยเพื่อนเลยไปช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนเลย
สวยสวย buff แดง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 ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันไม่ให้
วัดแดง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 
เอามาเอามา
ชิงโอเค
ปิงอ่ะปิงอ่ะ
โอเคโอเคอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวก
เฮ้ยทาร่าโดด
ทาร่าทาร่าได้แล้วนั่นน่ะทาร่าได้
เสียคำแดงให้อยู่
อย่าเพิ่ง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเจ๊ฝากไปดูโผล่หัวไปดูมังกรกันหน่อย
โอ้โหว่ะ
เฮ้ยมอตอสหายเลยว่ะ
มังกรไหนใหญ่
มอตอสมันหายเลยว่ะ ไปไหนไม่รู้เว้ย
มังกรใหญ่มังกรใหญ่โอเคมันไม่เอาใช่ไหมสวย โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเอาเองครับจังหวะนี้
จับจับแปดนิดนึง
โอ้โห มอตอสนิดเดียวเอง
จับแปดนิดนึงจับแปดนิดนึง
อืม
เฮ้ย line up นี่แม่งโหดว่ะทำไมทีมเราโหดจังวะ
อ้าว
เดี๋ยวสวย
เอาเลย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 แฟดเลยแฟดเลย
ไม่ได้เข้านะไม่ได้เข้านะ
ไม่อยู่เพชรไม่อยู่เพชรไม่อยู่เพชรไม่อยู่
เหยียดเค
โอ้ยอ่ะ เอาว่ะ
มาปะล่ะมาปะล่ะ
เออ
ได้เรื่องอยู่บวกบวกเพชรบวก
ปูปูมาอย่างสวย
เพชรบวกยิงยิงยิง
เดี๋ยวแฟดไปเดี๋ยวแฟดไปเดี๋ยวแฟดไป
ได้แค่นี้ได้แค่นี้เจ๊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 พอพอ
ไป
มาเอาแดงมาเอาแดงอย่าปล่อยเราดูดูหน่อย
ไม่เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
ถอยงั้นถอย
รอแป๊บรอแป๊บวิ่งไปอยู่
วาง skill สองให้ข้าพเจ้าด้วยเราอ่ะ
ทันไหมเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นมันไม่มี
เอ้ย
ulti มันไม่มี ulti สวย
ทันไหมเนี่ย สวย
last shot ได้สวยมากเจ๊
ลุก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 เอาลุ
เยี่ยม
<laughs>
กเอาลุกด้านหลังด้านหลังจับจับทันจับทัน
เยี่ยมไปเลย ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
สามวิไม่ทันละ
จับไม่ทันอับรับแดงเขา
ตีไปก่อนตีไปก่อนเดี๋ยวรอให้
ช่วยผม
Let's move Let's move
ไปมันมันจะมันจะไปไหนอะมันจะมันจะไปไหน
คิวดิ
สวยครับสวยครับสวยครับโอ้โหโคตร
เอ้ย
โอ้ย
เฟี้ยว
ไม่ต้องมีผมก็ได้
<laughs>
<laughs>
ไอรีอยู่เงียบๆไปนะครับ ถ้าเหงาคอ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์
อืม
โหเป็นพิซซ่าเหงาเลยไม่เหงาเลย
หนึ่งสองศูนย์มันใช่เบอร์นี้เหรอวะ
เขามี
หนึ่งของศูนย์มันอะไรวะ
เจไม่รู้เหมือน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้
กันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย The Flash The Flash
เจก็พูดไปเรื่อย
The Flash มึงตายสิ The Flash
เฮ้ยเพชรอย่าอย่าอย่าละนี่ออกมาอย่าเพิ่งโสดเพชรอยู่
โอเคครับครับครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่
บายครับมาขอบคุณมากครับ
กลับบ้านนะกลับบ้านนะ
ได้บนได้บนได้บน
ตามนะ
Late game ฝากแบกด้วยนะครับลินดิตน่าจะได้แค่ต้นเกม
ปึ๊บ
พี่เฟียนเล่นนุ้งตีมี่อ่าน้องตีมี่นะ
ข้างบนนี่คิดว่ามากันไหม จะซัดมอตอส
พี่มี่มาแล้ว
กลางสอง
ป๋ามี่ป๋ามี่
ข้าขอตัดสินที่พวกเจ้าต้องโทษประหารชีวิต
หนึ่ง
ไปมังกรกันเพชรได้ยังฟ้าเราอ่ะ
ตอนไหนมังกร
กรเนี่ยเนี่ยกรเนี่ย
อันใหญ่
เออ Dragon Slayer เนี่ยมา
อาบิโซดากอน
ชิง
นี่เป็นไง
ใช่เป็น Dragon Slayer
อ่า อ่าเรียกให้มันถูกต้องหน่อยเป็น pro player อ่ะ
เออแกเนี่ย
ใช่ปะ
เนี่ยเพชรจะคิวเดอะแฟลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไม่มีใครตามเจ๊นะบอกก่อน
เมื่อกี้ไปดิเราทำให้ตีมังกรแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าบอกเฉย
โล่งๆเนี่ยมาคิว
เอ้ยได้ป้อมแล้ว
ๆยิงอยู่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 ยิง
สวย
เออ
ฟรีอยู่ ยิงฟรีอยู่
ด้านล่างสนุกสนานกันไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยรอสักครู่
ได้ครับ
อุ้ยอ่ะเห็นไหมสุดแรงเอื้อมเลยนะ
ป้อมขวาได้
ทำไมต้องทำ
เนี่ยแหละเราจะพาต้นชนะแล้วนะทุกคนจะได้ไม่ตาหน้า
เฮ้ยมันต้องชนะแล้วเดี๋ยวตาหน้านี่
<laughs> เออ
เนี่ยแหละแพนด้าได้
โอ
ลบรบกวนละลบรบกวนละ
้
ฟาร์มนะครับ
ไม่ทำไม line up ที่โหดจังวะ
ลืมเลย
ฟาร์มนะครับฟาร์มนะครับ
เป็นไงกลัวไหมคือคักปะล่ะ
แหมพอพอใช่มีโค้ชกุนซือไงกุนซือดีๆไง
คือคักไหมล่ะ
แค่ปรับนิดเดียวเท่านั้นนะลงตัว
โอ้
ตันโปรด
อืม
เอาเลย
เรียกเฟซว่าแคป
เนี่ยถ้าถ้าถ้าอเล็กแบบว่าสั่งการตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ย นั่งมานั่งเฉยๆไง
เฮ้ย
นี่กูทำอะไรเนี่ย
เออตอนแรกมานั่งเฉยๆไงไม่ยอมช่วยเพื่อนคิด
<laughs>
รอรอจับ
คิดวางแผนไง
เอ้ยเอ้ยเฟียสเฟียสรอจับนะเฟียส
นี่เรานั่งเฉยๆเหรอเล็ก
อืม
พร้อมนะ
อเล็กต้องสั่งการดิอเล็ก
เอ้ยไงต้น
มัน
เป็นโค้ชอ่ะ
บอกว่า
จะกลับมาไหมมันจะกลับมาไหมคิดว่าไงกลับมาว่ะแต่เพื่อนมันก็มาไง
ไม่กลับ กลับเอ้ยเอาดิเนี่ยเนี่ย
ลินดิ
กลับ
เฮ้ยเยอะ
ดลินดิดอยู่
เถอะกลับเถอะกลับเถอะ
อะต้นว้าว
ข้างบนน่ะ
เฟียสเฟีย
ว้าว
ลินดิด
สถอยมาเฟียส
ต้นต้น
ลินดิดลินดิดกำลังวิ่งไป
เฟียสมาเฟียสมา
บวกปะล่ะเพชรบวก
ลินดิดกำลังวิ่งไปลินดิดได้แล้วลินดิดยิงได้ยิงอยู่
บวกบวก
เฮ้ยแวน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 
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
สุดยอดไป
รอมันปั่นแห้งเสร็จรอมันปั่นแห้งเสร็จคิว
ปั่นให้เสร็จแล้วสวย ลุกไม่เกิดแล้วมั้ง
โอ้ย
มีมีกลับบ้าน
อย่าให้มันเกิดนะ
โหน่าจะเป็นวันหลังเลยครับ
ตามได้เลยเนี่ยเปิดได้ปะเจ๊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 อย่าเพิ่งกลับเจ๊
เอาทำไมใช้งานมีเยอะไปอ่ะ
มีอันตีอ่ะมีอันตีอ่ะเปิดเลยเปิดเลย
เอาตังค์มาสองเท่าด้วยนะ
เปิดเลยเปิดเลย
เนี่ยมีสองตัวในในตัวเดียวกันอ่ะมันต้องไล่
กดอันตีให้ทันนะกะอันตีให้ดีนะ กะอันตีให้ดีนะ
แบบเย่แล้วนะ
กะอันตีให้ดีนะปะเอ้ยตายอยู่ตายอยู่
นี่ไง เนี่ยใช้งานมีเกินเกินกำลัง
ถ้าไม่ตายไม่มีร้องอ่ะ
เราคิดว่าเราเป็นแรงงานพม่า
อ้าว เรียกว่าคู่หู
เฮ้ย
ช่วยช่วยช่วยแพนด้าก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องได้อยู่ได้อยู่
มาเอาแดงดิมาเอาแดง
เอาเอาไหนต่ออ้อมกลาง
เยอะเยอะนะ
วิ่งอ้อมกลางให้นะ
เราจะต้องดุดุ
เยอะนะเยอะนะ
อย่าให้โลกมันได้ยิง มาดิ
เยอะนะ
เออมาเหอะมาเหอะ
เอาแดงรัดแดงมัน
เอาไปเอาแต่
ลบ
แล้วรัดแดงมันก่อนแล้วกลับมาเลย
แดงเอาแต่แดงเอาแต่
ลบมัน ลบมันยิงไม่ได้ถ้าหล่อนไม่ใช้มีด
เป็นไหมอะเพชร
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมมีอันตีนะมีอันตีนะ
เพชรทิ้งทิ้งทิ้งลงนี่นี่ไป
มาอยู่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ยังไงดิ
ช่วยด้วย
วาง skill สอง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อือหือ เอาไว้เกมนี้
ครับ
และแล้วอ่ะโอ้โหดาวเราก็น่าจะขึ้นถึงเวลาขึ้นเสียที
ดูไหมดูไหมคือคักไหมอะ
กูทุกคนนะฟังนะกูกูขอเท่าเดิมพอ
เอานะทุกคน กดแอกต้นไหนนะคะ
ไม่ไม่อยากสัมผัสทองคำหน่อยเหรอ
โอ้
ทองคำ อีกทีเดียวเพชร
เอาสามป้อมก่อนดีกว่า
ข้างล่างมีคีย์ต่ออ่ะโอเค
บนได้บนได้ด้วย
นะโอ้ยโอ้ย
อะไร
ไม่ใครกดกด
ใครใครยอมแพ้ อายอมก็ได้
ถ้ากดนี่คือ ทองคำ
รบกวนละ
มีคนโหวตด้วยใครโหวตวะ
ทำคำไปที
เดี๋ยว
รบกวนรบกวนละ
เฮ้ย
คือไม่เกือบได้คิวอ่ะ
ได้ตัวหนึ่งไว้ย